สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคย NERDokay ในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนพื้นฐานในการเล่นอาชีพแดนนะครับ ผมก็จะสอนพื้นฐานตั้งแต่ตอนที่เราเป็น Archer ถึงตอนที่เป็นกิฟเลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังกัน หากพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พูดแล้วก็อย่าช้า ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ สิ่งสำคัญในตอนแรกก่อนที่เราจะเล่นอาชีพแดนนี้นะครับ ผมขอแนะนำหลักๆเลย อันนี้ไม่ควรพลาดจริงๆ ควรสร้างตัวละครที่เป็นเพศหญิงเท่านั้นนะครับ เพราะอะไร อ่า เดี๋ยวผมพาไปดู การที่เราจะเล่นอาชีพแดนนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าอาชีพแดนเป็นอาชีพแยกมาจาก Hunter ซึ่งถ้าหากเราสร้างตัวละครเป็นเพศชาย อาชีพแยกจาก Hunter นี้จะไม่ใช่แดน จะเป็นอาชีพ Bard แทน เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งหลักๆเลยที่ไม่ควรพลาด ควรสร้างตัวละครเป็นเพศหญิงเท่านั้น อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันในตอนที่เป็น Archer ดีกว่า ตอนที่เป็น Archer ผมแนะนำให้เป็นอัพ status ลงไปที่ Dex ล้วนเลยนะครับ ตอนที่เป็น Archer นะ อัพ Dex ล้วนเลย แล้วต่อมาไปดูในของสวมใส่ ของสวมใส่ อ่า ตอนที่เราเป็น Archer เรายังไม่สามารถที่จะใส่แส้ที่เป็นอาชีพของแดนได้ ถูกไหมครับ ตอนที่เราเป็น Archer ผมแนะนำไม่ควรอัปเกรดอาวุธ หรือตีบวกอาวุธที่เป็นธนู เพราะตอนที่เราเป็น Archer เราใส่ได้แค่ธนู แล้วเราอัปเกรดแล้วตีบวกไป ตอนที่เราเปลี่ยนไปเป็นแดนน่ะ เวลาเราจะไปสืบทอดอ่ะ มันจะเสียเป็นเพชร อ่ะ ทุกคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าสืบทอดอาวุธข้ามประเภทหรือข้ามสายอาชีพอ่ะ มันเสียเป็นเพชรฟ้า อ่ะ เรามาดู เรามาดูกันนะครับว่าตอนนี้เราจะสืบทอด สมมุตินะ สมมุติว่าผมจะสืบทอดจาก แส้ไปธนูสองมือ มันจะเสียเท่าไหร่ อ่ะ จะเห็นได้ชัดเลยว่ามันเสียเป็นเพชรฟ้าเท่านั้น ถ้าหากเราจะย้ายไอตัวอัปเกรดตัวเนี้ยไปใส่ธนูซึ่งเป็นอาวุธคนละประเภท เสียตั้ง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน อ่ะ อืม เพราะฉะนั้นแล้วตอนที่เราเป็น Archer ผมแนะนำไม่ควรอัปเกรดอาวุธหรือตีตีบวกอาวุธนะครับ
Nope.
ให้เราไปอัปเกรดพวกประดับหรือทาริสหรือชุดไปก่อน จนกว่าเราจะย้ายเป็นอาชีพแดนเราค่อยไปอัปเกรดหรือตีบวกอาวุธที่เป็นแส้ ก็เอาง่ายๆตอนที่เป็น Archer เราต้องอดทน ก็คือจะอัปเกรดหรือตีบวกอาวุธไม่ได้เลย ต่อมาในส่วนของชุด ผมก็แนะนำให้เป็นใส่ชุดชุดเซตขาว ซึ่งเราใส่อะไรได้เราใส่ไปก่อนเลย เซตขาว ก็อาจจะเป็นเซตเลเวล ยี่สิบห้า ใส่ยาวๆไปก่อน ต่อมาในส่วนประดับ ประดับให้เราทำประดับฟ้าเอจิไว้ พอเราเลเวล สามสิบ ให้เรามาใส่ประดับเอจิได้เลยนะครับ ต่อมาทาริส ตอนที่เราเป็น Archer ผมแนะนำเป็นทาริสตีไวนะครับ ทาริสตีไวก็จะเป็นตัวนี้เลย อ่า เป็นของสามารถใส่ได้ตอนที่เลเวล ยี่สิบห้า ก็ใส่เป็นตัวนี้เลย ทาริสตีไว ใส่ไปก่อน
Wow.
ต่อมาในในส่วนของ skill ตอนที่เราเป็น Archer ที่แนะนำให้อัพเลยก็คือมี double ตัวนี้ อัพไว้สักห้า แล้วก็เป็น อ่า Arrow Shower ตัวนี้ อัพไว้สักหนึ่ง หรือว่าอัพตาม อ่า cooldown แปรผันตัวนี้เลยนะครับ ว่าเราจะใช้ได้เท่าไหร่ เราก็อัพตามแปร cooldown แปรผันได้เลย แล้วก็ต่อมาเป็นตัวนี้ อัพไว้แค่หนึ่งพอ เอาไว้เวลเฉยๆ ไว้เป็น skill วน loop ในการเวลตอนที่เราเป็น Archer ต่อมาเป็น passive ของ skill ของตอนที่เป็น Archer นะครับ ก็เป็น Osho Eye ตัวนี้เลยครับ อัพเต็มไปเลย แล้วก็ตัวนี้ อัพเต็มเหมือนกัน อัพเต็มทั้งสองอัน อ่า โอเค ตอนที่เราเป็น Archer ก็จะมีแค่นี้ครับผม skill ที่ต้องอัพ ทวนอีกรอบนะครับ skill ตอนที่เป็น Archer ที่ต้องอัพก็จะมี double ก็ Arrow Shower แล้วก็ตัว Shark Arrow ตัวนี้ แล้วก็เป็น passive สองตัวนี้เลยนะครับ อัพให้เต็มไปเลย อ่ะ ก็จะมีแค่นี้ ห้า skill หากเราอยากฟาร์มไวแล้วเรามีกดลูกธนูธาตุในการฟาร์ม เราก็มาอัพ skill นี้เสริมด้วยก็ได้ อ่ะ อัพ skill นี้เสริมด้วยก็ได้ครับ ตอนที่เป็น Archer skill ก็มีแค่นี้ ต่อไปเราไปดูในส่วนของตอนที่เป็น Dancer เลยดีกว่า ตอนที่เราเป็น Dancer อย่างแรกเลยที่เราต้องปรับเปลี่ยน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ status เลยดีกว่า status ตอนที่เป็น Archer ผมแนะนำให้อัพ Dex ล้วนใช่ไหมครับ อ่า ในส่วนนี้ให้กด re เลยนะครับ เปลี่ยนจาก Dex ล้วนมาลงที่ AGI ล้วนแทน ต่อมามาดูในส่วนของสวมใส่ ของสวมใส่อย่างแรกเลย ที่ต้องปรับเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนจาก อ่า ธนูมาเป็นแส้ ส่วนแส้นี้ผมแนะนำให้เป็นแส้ฟ้าไปเลยนะครับผม เพราะว่าแส้ฟ้ามีค่าพื้นฐาน P Attack และก็ค่าลดไล่อะเยอะกว่าแส้แส้สีขาวนะ แนะนำให้ใส่เป็นทำแส้ฟ้าใส่เลย ต่อมาในชุดเซตชุด ผมก็แนะนำให้เป็นใส่ชุดขาวแต่เป็นเลเวลสี่สิบนะครับ เพราะชุดเซตขาวเลเวลสี่สิบนี้มันช่วยเพิ่ม damage ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นเมื่อเป้าหมายมี เอช พี ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะทำ damage เพิ่มขึ้น ผมก็แนะนำให้ใส่เป็นชุดเซตสีขาวเลเวลสี่สิบนะครับ อ่ะเดี๋ยวมองไม่ชัด เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่า อาจจะไม่ค่อยเข้าใจ อ่ะก็จะเป็นชุดเซตตัวนี้เลยครับ เลเวลสี่สิบ ก็จะมีเสื้อ แล้วก็รองเท้า รองเท้าเลเวลสี่สิบ แล้วก็คลุม คลุมเลเวลสี่สิบ อ่ะถ้าเราใส่สามชิ้นนี้เราจะได้เซตนี้เลยครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อเป้าหมายมีค่า เอช พี ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำ damage ต่อเขามากขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ บวก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คูณด้วยเลเวลปรับแต่ง อ่า ตัวนี้เลยครับ ใส่ทั้งหมด สามชิ้นนะ เป็นชุดขาวเลเวลสี่สิบ อันนี้จะใส่ได้ยาวๆยันตัวละครเลเวลแปดสิบเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนต่อมา เป็นประดับ ประดับเราก็ใส่เหมือนเดิมเลยครับ เป็นประดับฟ้า AGI สองข้างเลย ส่วนทาริส หากเรายังไม่เวลห้าสิบ ให้ใส่เป็นยันลดไล่ไปก่อนได้ครับผม ก็จะเป็นยันตัวนี้ เลเวลยี่สิบห้า ใส่ตัวนี้ไปก่อนได้ จนเราเลเวลห้าสิบ ถ้าเราเลเวลห้าสิบแล้ว ให้เปลี่ยนจากยันตัวนั้นอะมาใส่เป็นหน้ากากเจาะตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill ตอนที่เป็นอาชีพ Dance เลยดีกว่า ตอนที่เป็นอาชีพ Dance สิ่งสำคัญเลยที่ต้องอัพเลยนะครับ เป็นเป็น skill ข้างล่างขวา skill นี้เลย skill นี้หากเราอัพแล้วเราเอามาใส่ในช่อง skill เราจะได้ค่าลดร่าย ก็เอาง่ายๆก็เปลี่ยนจากอ่า AGI มาเป็นค่าลดร่ายอะครับ ยิ่งเรา AGI เยอะเราก็จะมีค่าลดร่ายเยอะ หากเราเอา skill นี้มาวางในช่อง skill
Wow.
เข้าใจง่ายๆเลย เดี๋ยวผมจะลองถอดให้ดู อ่ะ พอผมถอดใช่ไหม ตอนนี้ค่าลดร่ายผมจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ Final Head จะอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง ก็เท่ากับว่า สิบเอ็ดจุดห้า บวกด้วย สามจุดหนึ่ง ก็เท่ากับว่ามี สิบสี่จุดหก อ่ะ สิบสี่จุดหก ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมลองไปใส่ skill นี้ให้ดู ปึ้ง ใส่ skill ตัวนี้ เดี๋ยวเรากลับไปดูว่าค่าลดร่ายเราจะเพิ่มขึ้นไหมอ่ะ จาก สิบเอ็ดจุดห้า มาเป็น สิบสามจุดแปด ตัวนี้ก็เป็น สามจุดหนึ่ง เหมือนเดิม เห็นได้ชัดเลยว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับ จาก สิบเอ็ดจุดห้า เป็น สิบสามจุดแปด เพราะฉะนั้นแล้วหลักๆเลย skill ที่เราต้องอัพตอนที่เป็น Dance อัพ skill นี้ให้เต็มเลยครับ แล้วเอามาวางลงตรงช่อง skill ได้เลย ย้ำนะครับ ต้องเอามาวางในช่อง skill เท่านั้น เราถึงจะได้ค่าลดร่ายเพิ่มขึ้น ต่อมามาดูใน skill ที่เราต้องอัพต่อไป ก็จะเป็น Dressing ตัวนี้ครับผม ตัวนี้จะเป็น passive นะ ถ้าเราอัพเต็มเราจะได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ คูณด้วย AGI ก็คล้ายๆยิ่งเรา AGI เยอะเราเอาไปคูณกับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี้ย มันก็จะกลายเป็น P Attack ของเรา ต่อมาที่เราต้องอัพ ก็คือ Tone Arrow ตัวนี้เลยครับ อัพไปเลยเป็น skill เพิ่ม damage ให้ให้กับตัวเรา ต่อไปก็จะเป็นพระเอกหลักในตอนที่เราเป็น Dance เลย ไว้ไว้ฟาร์มไว้ล่าบอส ก็จะเป็น skill Energy Beat ตัวนี้เลยครับ
Wow.
ก็ให้ให้อัพตามอ่า cooldown แปรผันของเราได้เลยนะ ทั้งสอง skill เลย อัพตาม cooldown แปรผันของเราได้เลยครับ ต่อมา skill ที่ต้องอัพก็คือ skill Humming ตัวนี้จะเป็น skill เต้นเพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่มอ่า Final P Pen สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ P P Damage Bonus อ่า อันนี้เพื่อนๆถ้ามายืนในวงเต้นของเราก็จะได้อ่า buff ในส่วนนี้ไปด้วยนะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็น Moonlight ตัวนี้ถ้าพูดง่ายๆก็จะเป็นเต้นเพิ่มเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของธาตุอะไรประมาณนี้ครับ หลักๆตอนเป็น Dance ที่เราต้องอัพ skill ก็จะมีแค่นี้ครับผม ก็จะมีตัวนี้อัพเต็ม แล้วก็ตัวนี้ passive ตัวนี้อัพเต็ม Dancing ตัวนี้อัพเต็มเลยนะ แล้วก็มี Tone Arrow แล้วก็ Energy Beat ตัวนี้อัพตาม cooldown ที่เราลดได้เท่านั้น ต่อมาก็จะเป็นอัพ Humming ส่วน skill เนี้ยอัพแค่เป็นทางผ่านเพื่อที่ที่จะมาอัพ Humming ถ้า skill เราเหลือเราก็มาอัพ skill เพิ่มเพิ่ม damage ให้กับธาตุตัวนี้ได้เลยครับ หลักๆการเป็น Dance ก็จะมี skill แค่นี้ครับผม ต่อไปเราไปดูในส่วนของที่เป็น gift กันแล้วดีกว่าครับ เรามาดูในส่วนตอนที่เราเป็น gift กันเลยดีกว่าครับ ตอนที่เป็น gift status ก็ยังคงเดิมนะครับ อัพเออัพ AGI ล้วน ในเรื่องของสวมใส่ก็ยังเป็นของสวมใส่เดิมเลยครับ เป็นแส้สีฟ้า แล้วก็ชุดเซตสามชิ้นนี้เป็นเลเวลสี่สิบ แล้วก็เป็นประดับประดับก็ยังเป็น AGI เหมือนเดิม ทาริสก็เป็นทาริสเจาะ ตัวนี้ตัวเดิมเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill กันเลยดีกว่าครับ ตอนที่เป็น gift อัพอะไรบ้าง ตอนที่เป็น gift หลักๆเลยก็คืออัพ skill ที่ช่วยเพิ่มเพิ่ม skill ฟาร์มขึ้นมาก็จะเป็นสอง skill นี้เลยครับ ก็ให้อัพตาม cooldown แปรผันของเราเหมือนเดิมเลยครับสอง skill นี้ ต่อมาที่ต้องอัพก็คือเป็น skill passive ตัวนี้เลยครับ อัพเต็มไปเลย อัพเต็มไปเลย แล้วก็มาอัพ skill ตัวนี้อัพไว้แค่หนึ่งก่อนก็ได้ครับ หาก skill ไม่พอนะ แล้วก็จะเป็น skill เต้นคู่ Eternal Chaos ตัวนี้นะครับ มันจะช่วยเพิ่ม Final P Damage Bonus แล้วก็ Final M Damage Bonus ตัวนี้เลย อัพเต็มไปเลยครับ ก่อนที่จะไปอัพตัวนี้เราต้องย้อนกลับไปสกิล Dance หากเราจะเต้นคู่สกิลนี้ อาชีพ Bard และ Dance ต้องอัพสกิลนี้ก่อนนะครับ Ensemble ตัวนี้เลย อัพไว้หนึ่งพอ เอาไว้กดเรียกคู่เต้น ถ้าเราไม่ได้อัพสกิลเนี้ย เราจะไม่สามารถใช้งานสกิลเต้นคู่ Eternal Chaos ตัวนี้ได้เลย ตอนเป็นกิฟก็จะมีสกิลที่ต้องอัพก็มีแค่นี้ครับ มี Arrow Vulcan ตัวนี้ Savage Rainy Storm สกิลนี้ แล้วก็ Eternal Chaos แล้วก็ตัวนี้ครับ Longing for Freedom ตัวนี้ ถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ Pony Milic Note ตัวนี้ครับ ที่ต้องอัพ มีแค่นี้เลย ที่เหลือเราก็ไปลงสกิลอื่นก็ได้ หากเป็น เค วี เอ็ม อ่ะ ก็จะเป็นอัพสกิล Wing of Charm ตัวนี้เสริมเข้าไปครับผม แค่นี้เลยตอนที่เราเป็นกิฟขอขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับ หากพี่ๆเพื่อนๆท่านไหน อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ